ใช่ครับเรื่องราคายางเนี่ยคือผมเห็นชัดนะครับว่า มันควรที่จะมีเสถียรภาพแล้วก็ราคาที่มากขึ้นแล้วก็ราคาที่สูงขึ้น ไม่ต้องพึ่งพาเงินภาษีของประชาชนในการที่ จะมาจ่ายส่วนต่างหรือมาเยียวยา ชาวสวนยางแต่อย่างใด
กรณ์ จาติกวณิชหัวหน้าพรรคกล้าให้กำลังใจพงศธรผู้สมัครเบอร์ 4 ที่ลงสมัครรับเลือกตั้งซ่อมเขต 6 สงขลา มั่นใจพาไทยพัฒนาก้าวหน้าให้ดีขึ้น นายกรณ์ จาติกวณิชหัวหน้าพรรคกล้าพร้อมด้วยพันเอกสุชาติจันทรโชติกุลประธานกรรมการยุทธศาสตร์ภาคใต้ร่วมให้กำลังใจนายพงศธรสุวรรณรักษาผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมเขต 6 สงขลาเข้าสมัครรับเลือกตั้งช่วงเช้าวันนี้ที่ศูนย์ประสานงานเลือกตั้งอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา นายกรบอกว่าผู้สมัครของพรรคกล้าเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่มีจิตสาธารณะต้องการนำความรู้ความสามารถมาช่วยเหลือแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนในฐานะสสซึ่งเป็นคนประเภทที่พรรคอยากสนับสนุนทำให้การเมืองไทยพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ถ้ามีคนแบบนี้มาเป็นผู้แทนในสภาจึงเสนอตัวเพื่อเปลี่ยนแปลงการเมืองในพื้นที่ไปในทิศทางที่ดีขึ้นสร้างโอกาสให้พี่น้องประชาชน
ถือว่าเป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะฮะที่ มีจิตสาธารณะ แล้วก็ต้องการที่จะเอาความรู้ความสามารถของเขาเนี่ย มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในฐานะสสนะครับซึ่งผมคิดว่านี่คือประเภทคนที่พรรคอยากที่จะสนับสนุน และผมมองว่าวงการการเมืองไทยเนี่ย จะพัฒนา ไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ถ้าเรามีคนแบบนี้นะครับเข้ามาเป็นผู้แทนในสภาในจำนวนที่มากขึ้น เพราะฉะนั้น ตัวทนายอาร์มเองแล้วก็ตัวพรรคกล้าเองนะครับก็จึงได้มีความภาคภูมิใจนะครับที่จะมาเสนอตัวให้กับพี่น้อง ที่สะเดาแล้วก็คลองหัวโขงมีโอกาสได้เลือกเพื่อที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการเมืองให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็สร้างโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปครับ เรื่องราคายางเนี่ยคือผมเห็นชัดนะครับว่า มันควรที่จะมีเสถียรภาพแล้วก็ราคาที่มากขึ้นแล้วก็ราคาที่สูงขึ้น ไม่ต้องพึ่งพาเงินภาษีของประชาชนในการที่ จะมาจ่ายส่วนต่างหรือมาเยียวยา ชาวสวนยางแต่อย่างใดนะครับประเทศไทยเราโดยเฉพาะพื้นที่ในภาคใต้ที่สงขลา เป็นแหล่งผลิตคุณภาพที่สำคัญที่สุดในโลกนะฮะแต่ขาดการบริหารจัดการครับ ซึ่ง วิธีการที่เรามั่นใจว่าทำได้เนี่ยก็คือการส่งเสริมให้ทางสหกรณ์มีความเข้มแข็งมีการบริหารจัดการอย่างเป็นมืออาชีพนะครับ นอกจากจะเป็นผู้รับซื้อ ยางในราคาสูงจากชาวสวนแล้วเนี่ย ยังมีศักยภาพในการแปรรูปและที่สำคัญมากที่สุดก็คือ หาตลาดเพื่อที่จะส่งออกเองได้โดยตรงโดยไม่ต้องพึ่งพ่อค้าคนกลางนะครับมีการพิสูจน์มาแล้วนะครับในพื้นที่อื่นว่าเราสามารถที่มีสหกรณ์ที่มีมาตรฐานคุณภาพสากลแบบนี้ได้แต่ก็มีคำถามครับว่าแล้วทำไมในภาคใต้เองไม่มี ทำไมที่สงขลาเองทั้งที่เป็นแหล่งผลิตยางที่สำคัญที่สุดในโลกกลับไม่มีสหกรณ์ที่เป็นของพี่น้องเกษตรกรนะครับทำหน้าที่นี้พี่น้องเกษตรกรยังต้องพึ่งพา พ่อค้าคนกลางยังขาดอำนาจในการต่อรอง ในการกำหนดราคาสินค้าของตนเอง นี่คือประเด็นปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการที่ผ่านมาแล้วก็ความไม่กล้านะครับในการที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงชนกับผู้มีอิทธิพล ชนกับผู้ที่มีผลประโยชน์ในเรื่องนี้เพื่อประชาชนคนเล็กๆเพื่อเกษตรกรและนี่คือสิ่งที่พรรคกล้าตั้งใจที่จะมาทำครับ
ด้านนายพงศธรบอกว่าแม้พรรคกล้าจะเป็นพรรคใหม่แต่เชื่อว่าระยะเวลาที่ผ่านมาประชาชนมีมุมมองการเมืองเปลี่ยนไปคนที่ยังไม่ตัดสินใจมีจำนวนมากถึง60% ถึง 70% เชื่อว่าคนกลุ่มนี้มองหานักการเมืองรุ่นใหม่นักการเมืองที่จะมาสร้างความเปลี่ยนแปลงซึ่งสิ่งที่ทำมาตลอดคือการใช้วิชาชีพทนายความช่วยเหลือด้านสิทธิมนุษยชนกลุ่มแรงงานและคนตัวเล็กๆที่เข้าไม่ถึงกระบวนการยุติธรรมรวมถึงพรรคกล้าที่มีทีมเศรษฐกิจที่พร้อมผลักดันการใช้เทคโนโลยีในราชการมั่นใจว่าพรรคกล้าเป็นตัวเลือกที่ประชาชนต้องการ สำหรับบรรยากาศวันแรกของการเปิดรับสมัครเป็นไปอย่างคึกคักและราบรื่น โดยนายพงศธรนั้นจับได้เบอร์ 4 ของผู้ที่มาสมัคร หลังจากนี้นายพงศธรจะลงพื้นที่แนะนำตัวและหาเสียงอย่างเต็มรูปแบบ ทีมข่าวไทยนิวส์เอเชียรายงาน